ปีเตอร์รูทแล้วก็แมรี่ทอมสัน
แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุถูกรถ
ได้รับบาดเจ็บหัวกระแทกพื้น
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหมู่ผู้ใช้จักรยานนำมาซึ่งเสียงสะท้อนจากบุคคลหลายฝ่าย
เขาจะทำ planking
ทำให้เกิดการระดมความคิดของเหล่านักปั่นที่รวมตัวกันณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อหาทางออกอันนำไปสู่ความปลอดภัยของผู้ใช้จักรยาน
เลนจักรยานมันจะอันตรายมาก และการที่รัฐบาลทำปุ๊บเป็นการทำผักชีโรยหน้านะครับไอเลนจักรยาน bike lane ที่มีอยู่
และในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนที่อาสาดูแลความเรียบร้อยให้แก่ประชาชน นักท่องเที่ยว และผู้ใช้จักรยานเป็นพาหนะ คนกลุ่มนี้รวมตัวกันในนามสายตรวจจักรยาน
จักรยานเนี่ยเขาปั่นกันอยู่แล้ว แล้วทำไงเราจึงจะเอาเขามาเป็นแนวร่วมกับเราได้ชุมชนของเราเนี่ยมันจะเป็นซอยเยอะ แล้วก็รถจักรยานจะคล่องตัวกว่า แล้วก็ออกไปตามชุมชนบ้าง แล้วก็เข้าไปตาม safety zone คือโซนที่มีนักท่องเที่ยว เดินถนนคนเดินบ้างอะไรเนี่ยรถจักรยานเราจะใช้คล่องตัวได้ง่ายกว่า แล้วก็ ไปป้องกันเหตุ ยืนตามจุดตามซอกตามซอยที่ที่เป็นจุดล่อแหลม แล้วก็ช่วยช่วยช่วยให้คดีลดได้บ้างในระดับหนึ่งครับ
และหนึ่งในกลุ่มอาสาสายตรวจจักรยานก็ยังมีคนรุ่นใหม่อย่างคุณกบณรงค์ชนชมสาผู้ที่เลือกใช้เวลาว่างจากงานประจำมาเป็นอาสาสายตรวจจักรยาน
ก็เริ่มแรกด้วยการที่เราเป็นคนชอบขี่จักรยาน เรารักที่จะปั่นจักรยานออกกำลังกายในกลุ่มเพื่อน พอคุยกันไปคุยกันมาก็อ้าตำรวจก็ปั่นจักรยานอยู่ แล้วทำไมเราไม่ลองหาอาสาสมัครมามาร่วมกันเป็นสายตรวจจักรยานด้วยกันในในท้องที่ของสน.ชนะสงคราม
หน้าที่ของสายตรวจจักรยานไม่เพียงตรวจตาพื้นที่ให้มีความเรียบร้อยแต่ยังช่วยระงับเหตุและรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้จักรยานบนท้องถนนอีกด้วย
บางทีเราเจอนักปั่นที่อาจจะไม่ไม่รักษากฎ เหมือนกับทำอะไรตามใจอะไรเงี้ยเราก็ต้องตักเตือน แล้วอย่างบางทีเราเจอมอเตอร์ไซค์ที่เขามาจอดในเลนจักรยาน หรือว่าเจอเราก็ตักเตือนเราก็ต้องบอกไป คือตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆขยายผลออกไปฮะเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนใจคน overnight อะไรเงี้ยได้
ซึ่งปัจจัยเสี่ยงต่างๆของผู้ใช้จักรยานมักจะเกิดจาก ความประมาทในการขับขี่ เลนจักรยานที่ไม่สามารถใช้งานได้จริง และผู้ที่ไม่เคารพกฎจราจร
จริงๆสังคมอยู่ร่วมกันอ่ะมันก็ต้องมีน้ำใจให้กันเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไม่ใช่แค่บนถนนอย่างเดียวก็ทุกๆอย่างบ้านใกล้เรือนเคียงก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะฮะเราอยู่ในสังคมด้วยกัน
คุณกบและสายตรวจจักรยานเป็นเพียงพลังเล็กๆที่ออกมาทำหน้าที่เพื่อสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน แต่ความปลอดภัยที่ยั่งยืนนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือ ร่วมใจ จากผู้ใช้รถใช้ถนน ทุกๆคน